นี่หนึ่งดอกสวยๆ ครับ นู่นอีกสองครับ สองดอกสวยๆ เห็นแล้วดอกงามมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ มื้อนี้ก็เจอกันกับบ่าวซิดเช่นเคยครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวซิดก็กลับมาแล้วได้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ เห็ดละโงกครับมื้อนี้ หลังจากมื้อแรกที่ละโงกออก บ่าวซิดก็บ่ได้ขึ้นมาอีกเลยครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับ แต่ละดอกก็ยังเบิดอยู่ นี่ครับ เห็ดก็บ่อยากงามปานใดครับมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวซิดขึ้นมาก็เห็นกิดเหี่ยนทั้งหลายเห็ดก็ได้ นี่ก็แจ้งแล้ว ดอกบานหนึ่งดอกครับ เจอแล้วก็เอามื้อนี้เก็บครับ แยกชิ้นส่วน หนึ่งดอกสวยๆ ครับ บ่ได้มาหลายมื้อ มื้อนี้ก็มื้อแรกครับที่ขึ้นมา สิหลงเหลือให้เก็บอยู่บ่ มื้อนี้ก็ได้ ขึ้นมาก็คือ เห็นแต่กิดแต่เหี่ยนครับ นี่อีกหนึ่งดอกครับ ไข่นี่งามอยู่ แจ้งแล้วครับบาดนี้ ดอกครับ ดอกบานครับ แยกชิ้นส่วนก่อนครับ สองดอกบานน้อยครับ เอาแต่ดอกมัน ดอกนี่งามอยู่ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ หมอกลง เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง แต่เห็ดก็ยังพอได้เก็บอยู่ ยังเห็นอยู่ครับ เห็ดก็ได้ครับ บ่หลายปานใดครับ สีเหลืองครับ สีเหลืองกะกิดกะเหี่ยนหมดแล้ว สีเหลืองก็ได้ นี่อีกดอกนึง ดอกนี้คือไข่งามอยู่ พอดีสวยๆ ครับดอกนี้ สีเหลืองครับ หนึ่งไข่สวยๆ ครับ ดอกบานครับ แยกชิ้นส่วนก่อน ดอกบานก็ได้ บ่ได้มาหลายมื้อครับ ดอกบานหนึ่งดอกครับ สองดอกน้อย สิเอาเท่าดอกเดียวครับ ดอกนี้บ่เอา แยกชิ้นส่วนครับ ไข่หนึ่งครับ ยังหลงเหลืออยู่ไข่หนึ่ง อันนี้ไข่หนึ่งครับ โอ้ย เหี่ยนจนหมดแล้วครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ ไข่นี้ยังสวยอยู่ ไข่นี้ก็ได้ ยังงามอยู่ มีแต่กิดแต่เหี่ยนครับ เหลือดอกเดียวที่งาม <laughs> เหลือไข่เดียวครับที่งามนี่ สร้างไหม ดอกนี้สิเอาได้อยู่บ่ เห็ดก็ได้ บ่ได้มาหลายมื้อ มาเจอประมาณนี้ก็เก็บแล้ว พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวสิทธิ์ก็บ่ได้มาหลายมื้อครับ ดอกนี้ยังสวย ไข่นี้ ยังบ่ได้เห็ดพอปานใดครับ ละโงกเหลืองครับ ดอกบาน นี่อีกดอกหนึ่งครับ เก็บครับ สีเหลือง <laughs> ประมาณนี้ครับ สองดอก ฝั่งหนึ่งเหลือแบบนี้ครับ สีเหลืองครับ สีเหลืองก็บ่เต็มรูปแบบปานใดครับ โอ้ ตัวนี้บ่เอาครับ นี่หนึ่งดอกสวยๆ ครับ นู่นอีกสองครับ สองดอกสวยๆ เห็นแล้วดอกงามมื้อนี้ ดอกบานหนึ่งดอกครับ สองไข่ ไข่นี่สวยอยู่ ไข่นี่ยังงามอยู่ครับ โอ้ย คิดเบิดละ ไข่นี่สวยๆ ครับ ว้าว สวยมากไข่นี้ฮะ สวยๆ ครับ โอ้ย มีมดนำเนาะนี่ ฝนตกใส่ก็เลยเป็นขี้ลายเลยเห็ดก็ได้ สีเหลืองครับ หนึ่งดอกครับ อันนี้เป็นดอกที่สองครับ สวยมากครับ เหลืองหนึ่งดอกครับ งามอยู่ดอกนี้ก็ได้ โอ้ ใหญ่พร้อม ปาดโธ่ ทั้งงามทั้งใหญ่ครับ บ่ได้มาหลายมื้อ เห็นพอให้ได้เก็บก็ไคอยู่ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่งควายเตะครับ เหลืองบานครับ โอ้ บ่ได้มาหลายมื้อ เจอแบบนี้ก็เก็บแล้วมื้อนี้ ดอกบานครับ ดอกน้อยบ่เอาครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับ เพราะว่าเท่าที่บ่าวสิทธิ์ขึ้นมามื้อนี้ คนก็บ่ค่อยมีครับ เสียงคือเงียบๆอยู่ เพราะว่าเห็ดออกหลายมื้อแล้วบ่าวสิทธิ์บ่ได้มาครับ อันนี้ดอกบานหนึ่งดอกครับ โอ้ สองดอกนี่สวยๆครับ นี่ โอ้ สวยมาก สวยมากครับ เก็บซะก่อนดอกบานก็ได้ แยกชิ้นส่วน โอ้ ว้าว สวยครับ ป๊าด เห็ดขาวอันนี้ ดอกใหญ่ๆครับ หนาพร้อมครับนี่ ป๊าดโธ่ ขี้ซี โอ้ ยาวอีหลีครับอันนี้ โอ้ ครึ่งหนึ่งเสียหายแล้วครับ โอ้ ดอกเดียวโดๆเลยครับ ดอกบานหนึ่งดอกครับ แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ ดอกบานอีก โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ สิเอาได้อยู่บ่ดอกนี้ ได้อยู่ครับ เอาได้อยู่บ่ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาครับ พุ่นอีก ตั้งหลายดอก เก็บได้แค่สองดอกครับ นอกนั้นเก็บบ่ได้เลย ดอกนี้โอเคอยู่ครับ ดอกบานอีกหนึ่งดอกครับ แยกชิ้นส่วนเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ เห็ดส่วนมากก็ดอกบานครับทั้งหลาย สรุปการหามื้อนี้ครับ หลังจากที่บ่าวสิทธิ์กลับมาจากบ้านเกิดมาแล้วก็ขึ้นมาเบิ่งเห็ดว่าสิหลงเหลือให้เก็บ ก็ได้อยู่ประมาณนี้แหละครับ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกบานครับทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณ FC ทุกคนครับ ที่ยังอยู่ให้กำลังใจอีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวสิทธิ์ผู้นี้ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ผลการหาของมื้อนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดละโงกบานครับ เพราะว่าบ่าวสิทธิ์ก็บ่ได้มาหลายมื้อครับ กลับมาจากบ้านเกิดก็เลยขึ้นมาเบิ่งว่าสิเป็นตาได้อยู่บ่ ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวสิทธิ์ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ